ที่ติดสนิทกับพระเจ้า ที่รักพระเจ้าเห็นคุณค่าของพระเจ้า พระองค์เจ้าอยากให้มีสักสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาฉุดรั้ง ในการติดสนิทกับพระเจ้าออกมาจากชีวิตของเรา โอสาธุการแด่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ด้วยภาระปัญหาที่หนักหน่วง ในช่วงเวลานี้ ไม่มีมนุษย์คนใดที่จะช่วยเราได้พระองค์เจ้าค่ะ มีพระเจ้าพระนามเดียวที่จะช่วยเราได้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การที่พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นเถาองุ่น ขอบคุณพระบิดาที่พระองค์ทรงคอยรดน้ำพรวนดินให้เรา ขอบคุณพระเจ้าที่เราเป็นแขนงที่ติดสนิทกับพระเยซู และเราจะเกิดผลอย่างมากมาย ข้าแต่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นแมลงศัตรูพืช หรือวัชพืชต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้น จะเป็นสิ่งที่เสริมกำลังเรา จะเป็นสิ่งที่เติบทำให้เราเติบโตขึ้นในพระองค์ พระเจ้า อย่าให้สักหนึ่งคนใดณสถานที่แห่งนี้เป็นคนที่ห่างไกลพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราใกล้ชิดพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ โอ้ข้าแต่พระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
พรเบื้องบนดังฝนชื่นใจ
พี่น้องเราลุกขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้
พร้อมทุกวันยามฉันอยู่ ต่อเบื้องพระ
เบื้องพระพักตร์พระองค์
โปรดประทานพรเบื้องบนดังฝนชื่นใจ พร้อมทุกวันยามฉันอยู่ จุดหมายปลายทางที่เดิมโปรดเมตตา โปรดประทาน สุขเต็มล้นในใจเอ่อล้นไหล ดุจธารน้ำเย็น จิตวิญญาณฉัน สงบและเป็นสุขยามใกล้พระองค์
จากไกลพระองค์
ยามใกล้พระอ งค์ โปรดประทานพรเบื้องบนดังฝนชื่น
เสร็จแล้วพระองค์เจ้าค่ะ วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า
วันยามฉันอยู่
ข้าพระองค์ขอกลับใจใหม่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า
พระพักตร์
ข้าพระองค์จะแสวงหาพระเจ้ามากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้าค่ะ
โปรดประทานพร
ข้าพระองค์จะไม่แสวงหาพระพรที่มาจากพระเจ้า
บนดังฝนชื่นใจ
แต่วันนี้ข้าพระองค์จะแสวงหาผู้ที่เป็นเจ้าของพระพรพระองค์เจ้าค่ะ
พร้อมทุก
โอ้ข้าแต่พระเจ้า
ยามฉันสู
ให้ประชากรของพระองค์ติดสนิทกับพระเจ้าให้ประชากรของพระองค์รักพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระองค์เจ้าค่ะโอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะให้เราที่จะรักพระเจ้าของเราใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะ
หมายปลายทางที่ โปรด
โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เช รา แค่ใกล้พระองค์ พระประทานพรเบื้องบนนำฝนชื่นใจ
เพราะทุกวันยามฉันโศก เหมือนพาพาเขา โปรดประทานพรเบื้องบนนำฝนชื่นใจ เพราะทุกแห่งยามฉันโศกจุดหมายปลายทางที่เดิมโปรดเมตตา
เอเมนพี่น้อง มีหลายคน ที่ใช้ชีวิต โดยปราศจากการทรงนำของพระเจ้าพี่น้องครับในเช้าวันนี้ถ้าท่านเป็นคนนั้นยกมือขึ้นครับเราจะไม่มองกันครับ เราห่างไกลพระเจ้าครับแต่วันนี้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอให้การกลับใจนะมาถึงประชากรของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์จะแสวงหาพระองค์จะติดสนิทกับพระองค์ข้าพระองค์จะให้เวลากับพระองค์มากยิ่งขึ้นข้าแต่พระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าแห่งพระพรพระองค์ทรงบังคับบัญชาพระพร สู่คนทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะวันในเช้าวันนี้ขอการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าขอการติดสนิทที่มาจากพระเจ้าโอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะเราไม่สามารถที่จะเกิดผลได้พระองค์เจ้าค่ะถ้าเราห่างไกลจากพระเจ้าถ้าเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์น้อมใจของเราน้อมกายของเราน้อมจิตวิญญาณของเราทั้งหลายเข้าใกล้พระองค์พระองค์เจ้าค่ะทุกการเดินทางทุกการกระทำทุกอย่างนั้นจะมาจากพระเจ้าเราจะเป็นคนหนึ่งที่เดินติดตามพระเจ้าและเกิดผลมากมายพระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้ายุทธภัณฑ์ของพระองค์ที่จะให้เราขับไล่ซาตานนั้นข้าพระองค์ขอรับเอาไว้พระองค์เจ้าค่ะขอรับยุทธภัณฑ์ของพระองค์เอาไว้เพื่อที่เราจะเป็นยุทธภัณฑ์แห่งความสว่างพระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้าเราเป็นลูกแห่งความสว่างพระองค์เจ้าค่ะข้าแต่พระเจ้าขอการอวยพระพรในการเต็มล้นมาจากพระเจ้าให้กับเราทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา พี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันเนาะ ผมเชื่อว่าหลายครั้งเนี่ยเราเดินติดตามพระเจ้ามันมีปัญหา มีภาระที่หนักอึ้ง ในเช้าวันนี้พระเจ้าปรารถนาที่จะยกภาระนั้นออกไป ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์รู้ว่า ในลูกของพระองค์นั้นในการเดินติดตามพระองค์นั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉุดรั้งเราเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินพระองค์เจ้าค่ะหรือเรี่ยวแรงพระเจ้าแต่วันนี้ข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อพี่น้องข้าพระองค์ทุกคน ที่การอวยพระพรที่จะมาจากพระเจ้าเราจะไม่ขาดซึ่งสิ่งดีใดๆเลยพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานเผื่อคุณเดือนพระองค์เจ้าค่ะที่เขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เขาติดสนิทกับพระเจ้าขอการอวยพรนั้นมาจากพระเจ้าให้กับเขาข้าแต่พระเจ้าความยิ่งใหญ่และการบังคับพระพรนั้นมาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะเมื่อเขารับใช้พระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเขาพระองค์จะประทานมานาให้กับเขาพระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้าเขาจะเดินกับเขาวันต่อวันกับพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานเผื่อแม่เยาว์พระองค์เจ้าค่ะในการเหยียดในการสละเวลาของเขาที่เขาเดินติดตามพระเจ้าเขามานมัสการพระเจ้าเขามาเป็นที่หนุนจิตชูใจพี่น้องของเราข้าแต่พระเจ้าการอวยพรนั้นมาจากพระองค์เช่นเดียวกันพระบิดาเจ้าค่ะเขาจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในการเลี้ยงดูเขาข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ เขาจะเห็นคนมากหน้าหลายตาที่ได้รับพรนั้นจากเขาข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์เจิมเขาให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าโอ้พระองค์เจ้าค่ะและเขาจะเพิ่มเติมสิ่งที่ควรนั้นให้กับเขาข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอ ฝากคำอธิษฐานไว้ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานเผื่ออาจารย์วันพระบิดาเจ้าค่ะขอการที่พระเจ้าจะอวยพรเขาจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะโอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะด้วยมือของมนุษย์นั้นไม่มีสิทธิ์ที่ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้แต่ในนามของพระเจ้าในพระหัตถ์ของพระองค์พระองค์จะกระทำให้สำเร็จพระองค์เจ้าค่ะเราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อทีมนมัสการทุกคนพระบิดาเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเฟสไม่ว่าจะเป็นมุกเองไม่ว่าจะเป็นโอไม่ว่าจะเป็น หนึ่งไม่ว่าจะเป็นตั๊กไม่ว่าจะเป็นเจมส์พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเขาขอพระเจ้านำเขาพระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้าในการที่เขาเหยียดออกพระองค์เจ้าค่ะพระองค์จะอวยพระพรให้กับเขาข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อพี่แอดพระบิดาเจ้าค่ะที่เขามีภาระใจที่จะรับใช้พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำเขาอธิษฐานเผื่อ พี่อาร์ตพระบิดาเจ้าขอการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานเผื่อพี่ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอการอวยพรและการเต็มล้นของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอการเลี้ยงดูที่มาจากพระเจ้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพี่น้องอยากให้เราอธิษฐานเผื่อ คุณสมนึก สมนึกกับคุณต้อยเนาะ เรารู้ว่าพระเจ้าดำรงอยู่กับเขาข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้กับพี่สมนึกแล้วก็พี่อ้อยพระบิดาเจ้าค่ะขอกำลังที่มาจากพระเจ้าขอสิทธิบนหัวปีนั้นมาจากพระองค์พระองค์เจ้าค่ะพระองค์บอกว่าเราจะเป็นหัวไม่ ใช่หางพระองค์เจ้าค่ะเราจะอยู่ข้างบนเราจะไม่ได้อยู่ข้างล่างโอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะอวยพระพรเขาได้เถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้าและข้าพระองค์เองก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงดำรงอยู่กับเราทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระวจนะของพระเจ้าที่ผ่านมาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะโอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมนฮาเลลูยา มีอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง พระวจนะของพระเจ้า ให้ผมมีพลังใจอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง คือว่าอยากให้พี่น้องอ่ะ ยืนอยู่นิ่งๆและรอความรอดที่มาจากพระเจ้า บางครั้งเราสารวนเกินไปพี่น้อง พระเจ้าปรารถนาที่จะให้เรา รอคอยความรอดจากพระเจ้า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราเป็นพระเจ้า จงวางใจองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าแผนงานที่พระองค์ให้เราทั้งหลายนั้นเป็น แผนงานแห่งสวัสดิภาพไม่ใช่ทุกขภาพ เพียงแต่เราวางใจและรอคอยพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ด้วยแผนงานของเราที่กระทำไว้ เราอยากจะให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ในแผนงานของเราพระบิดาเจ้าค่ะ โอ้พระองค์เจ้าค่ะ เราทั้งหลายเรียงลำดับผิดแล้วพระองค์เจ้าค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ขอในเช้าวันนี้พระองค์ทรงนำเราทั้งหลายเข้าสู่แผนงานของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าค่ะ โอ้ข้าแต่พระเจ้า นำเราทุกคน เข้าสู่แผนการของพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้า แต่ว่าอยากจะ มีมีบางคนในที่นี่ บอกว่า ให้ให้ ให้รอคอยไม่ว่าอะไรแล้วแต่คำเดียวกันกับที่อาจารย์พูดไปว่า รอคอยหลาย หลายนานมาแล้วค่ะคือหลายวันหลายปี รอคอยวันนั้นวันนี้ว่าจะเห็นในสิ่งที่ที่ความหวังในพระเจ้าหวังว่าพระเจ้าจะตอบ แต่พระแต่พระเจ้าได้พูดกับ คนของพระเจ้าว่า ให้ให้รอคอยและให้วันเวลานั้นเป็นวันของพระองค์แต่พระเจ้า ให้เราเนี่ย มีความหวังใจในพระเจ้าเสมอ
เอเมน
ไม่ว่าโรคอะไรพระเจ้าว่าไม่ว่าคนที่เจ็บปวดที่รอคอยพระเจ้า แล้วพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงโปรดรักษาเราให้หายดีบางคนที่รอคอยกับคนป่วยหนี้สินปัญหาต่างๆปัญหาหนี้สิน
เอเมนข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ ให้เราเป็นคนหนึ่งที่รอคอยพระเจ้า
แล้วรอคอยกับปัญหาในครอบครัว
เรา เราจะไม่หวั่นไหวในการรอคอยเรามีความหวังใจ
เป็นการรอคอย ให้รอคอยและหวังใจในพระเจ้า
ในพระเจ้าพระเจ้าว่าพระองค์จะทรงกระทำสิ่งทุกอย่างพระเจ้าเราเชิญอยู่ในพระ
ข้าแต่พระเจ้าค่ะพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ใจของเรานั้น นิ่งและพักสงบในพระเจ้า
เจ้า ให้เราทั้งหลาย
ให้การง การต้องเป็นของพระองค์หน้าที่ของพระองค์แต่เจ้าการช่วยกู้ข้าพระองค์ให้รอดจากพ้นจากความเจ็บปวดจากโรคร้ายที่เป็นจากปัญหาพันธนาการในต่างไม่ว่าในครอบครัวไม่ว่าปัญหาหนี้สินต่างๆพระองค์เจ้าโอ้พระบิดาเจ้าข้าเราจะไม่กระวนกระวายพระบิดาเจ้าแต่ให้เรานั้นมีหัวใจที่มีความหวังใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นความหวังของเราพระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรานั้นได้นิ่งอยู่และพักสงบพระองค์เจ้าค่ะเราให้มอบปัญหาทุกสิ่งที่เรารอคอยอยู่นั้นเราจะมอบให้กับพระองค์แต่เพียงผู้เดียวพระบิดาเจ้าเราจะไม่มองทุกสิ่งข้าแต่พระเจ้าและตัดสินท่ามกลางข้าแต่พระเจ้าสายตาที่เรามองเห็นแต่เรานั้นจะเป็นคนที่ไว้วางใจพระเจ้าในทุกเรื่องของเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าได้ทรงโปรดข้าแต่พระเจ้าให้เรานั้นได้พักสงบในพระเจ้าให้เราวางใจในพระเจ้าให้เรารอคอยพระเจ้าจนวันและเวลาที่พระองค์ได้ทรงโปรดจัดเตรียมสำหรับเราพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานฝากทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ทุกสถานการณ์นั้นไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พี่แอฟมีอะไรอธิษฐานเผื่อไหม
พี่น้องเราอธิษฐานข้อหนึ่ง พระเจ้าได้เคลื่อนใจของข้าพเจ้าเนาะมาตั้งแต่ที่ที่ผ่านมา พระเจ้าบอกว่าลูกไม่ต้องเห็นไม่ต้องการเห็นคนเยอะมาเยอะๆแต่แต่พระเจ้านั้นเราปรารถนาจะสร้างพวกเจ้าเนี่ยให้เติบโตและจำเริญขึ้นให้เป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะเคลื่อนคนเหล่านั้นให้เป็นมาใหญ่
ข้าแต่พระเจ้า
ให้มีภาระใจมีหัวใจที่จะ
ขอพระเจ้า
สามารถที่จะบุกเบิกงานของพระเจ้าให้มีความมั่นคงในคริสตจักรในความเชื่อและในเป็นเพื่อนทีมงานผู้รับใช้พระเจ้าร่วมกับศิษยาภิบาล
ช่วย ให้เราได้เติบโตขึ้นในพระองค์พระเจ้าพระองค์จะทรงเรียกเราทั้งหลายให้เป็น ไป ผู้จะใช้ต่อไปเรื่อยๆพระองค์เจ้าค่ะข้าแต่พระเจ้าให้ใจเรานั้นอยากเติบโตในพระองค์เพื่อที่จะ
โอฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดข้าแต่พระเจ้าให้เรานั้น
สอนคนอื่นข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าเป็นคนหนึ่ง
ทรงนำคนมาพระองค์เจ้า
ที่จะหนักแน่นและมั่นคง
นำแขกนั้นกลับเข้ามาข้าแต่พระเจ้าพระองค์เจ้า
และจะยึดมั่นในพระสัญญาของพระเจ้า
โอ้ชาลา
โอ้ในพระคุณของพระเจ้าและเราได้จะที่จะประกาศกับคนและได้สำแดงและสะท้อนชีวิตของเราและพระลักษณะของเรานั้นผ่านในสายตาคนอีกมากมายและคำตอบของคนที่ผ่านมานั้นอยู่ในชีวิตของเราเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสร้างใจเราขึ้นมาข้าแต่พระเจ้าที่จะสามารถเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะสามารถเป็นค้อนต่อคนและเป็นกระบอกเสียงให้กับพระเจ้าได้ในการรับใช้ในจังหวัดชัยนาทนี้พระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดใช้พี่น้องของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเจิมลูกของพระองค์ไม่ว่าเป็นเดือนข้าแต่พระเจ้าแม่พรแล้วก็ระอาข้าแต่พระเจ้าแอฟข้าแต่พระเจ้าทีมงานในทีมนมัสการพระเจ้าให้เห็นคุณค่าพระองค์เจ้าค่ะอย่าให้ใจของเขานั้นห่างจากพระนิเวศของพระเจ้าห่างคำสั่งสอนของพระเจ้าแต่ให้ใจของเขานั้นยึดมั่นคงและอยู่ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้าแสวงหาแผ่นของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะแสวงหาพระวิญญาณของพระเจ้าที่สร้างขึ้นมาให้เราได้เติบโตให้มีภาระในหัวใจสะท้อนและสำแดงชีวิตของเราข้าแต่พระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงใช้เราพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราให้คนได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านทีมงานที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาในหิมชัยนาทพระองค์เจ้า ในสิ้นปีนี้เราจะเห็นการขยายขอบเขตพระองค์เจ้าค่ะเราจะเห็นกลุ่มแคร์เกิดขึ้นสองกลุ่มพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระเจ้ารื้อฟื้นพระองค์เจ้าขอพระเจ้ารื้อฟื้นขอพระเจ้ารื้อฟื้นขอพระเจ้ารื้อฟื้นเทพระพรลงมาพระบิดาเจ้าค่ะโอ้คนชัยนาทนั้นเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะโอ้ให้สถานนมัสการพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาเป็นที่เปิดเผยแผนการและความดำเนินของพระเจ้าและไอสถานนมัสการพระเจ้าที่จะเป็นคำตอบของคนอีกมากมายที่คนเขาเข้ามาพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพระบิดาเจ้าค่ะให้ชัยนาททีมของชัยนาทที่นี่ให้เป็นที่ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ให้เป็นที่ที่พระองค์ทรงสำแดงพระองค์และเป็นประกาศพระนามของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราทั้งหลายผ่านการนมัสการพระเจ้าสถานที่แห่งนี้พระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรในสถานนมัสการกับกับแม่หมู ขอพระเจ้าได้อวยพระพรท่านให้ที่นี่ให้เป็นสถานที่ที่พระพรของพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งพระพรให้คนรู้จักพระเจ้าผ่าน หวยเนาะพี่น้องเอาฮาเลลูยาช่วยบอกพระเจ้าเปิดตาใจแม่หมูให้แม่หมูได้มีใจร้อนรนให้แม่หมูมีประสบการณ์กับพระเจ้าและและความสดใหม่จากพระองค์ให้ดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรแม่หมูขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลสุขภาพร่างกายท่านด้วยโอ้พระบิดาเจ้าเมื่อท่านมีเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บสิ่งใดขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลท่านด้วยพระองค์เจ้าค่ะอวยพรท่านขอพระเจ้าเปิดตาใจท่านพระองค์เจ้าค่ะให้ท่านมีหูฝ่ายวิญญาณให้ท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าให้ท่านมีตาในฝ่ายวิญญาณที่เขาจะมองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าค่ะจะไม่เพียงเรียกว่าเขารู้จักพระเจ้าแต่เขาจะเป็นคนที่พระเจ้าทรงอยู่ในเขาโอ้พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรสถานที่ป่วยแห่งนี้ให้เป็นชุมชนของพระเจ้าให้ป่วยที่นี่เป็นแหล่งแห่งพระพรที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสถาปนาไว้แล้วขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เป็นที่รู้จักคนอีกมากมายพระเจ้าค่ะให้ป่วยที่นี่เป็นที่ประทับใจของคนที่เข้ามาไม่ว่าที่จะมาเช่าสถานที่การประชุมไม่ว่าจะสถานที่เป็นรีสอร์ทโอ้พระเจ้าค่ะสถานที่ที่พักที่นี่จะไม่ว่างเลยพระองค์เจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้ขับเคลื่อนและอวยพระพรข้าแต่พระเจ้าให้กับชีวิตแม่หมูข้าแต่พระเจ้าเปิดตาใจในฝ่ายวิญญาณของพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอให้เขาได้สัมผัสความรักของพระเจ้าขอให้เขาได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าเป็นส่วนตัวและขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขับเคลื่อนข้าแต่พระเจ้าค่ะเพื่อเขาจะตอบสนองพระสุรเสียงของพระองค์ได้ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนฮาเลลูยา พี่น้องของข้าพเจ้าไม่ไม่รู้ว่าข้าพเจ้าเป็นอะไร แต่สิ่งหนึ่งนั้น ข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าเคลื่อนในใจของข้าพเจ้าตลอดว่าเหมือน มีความ อยากร้องไห้กับพระเจ้า แต่พระเจ้าได้เคลื่อนไหวในใจตลอดว่าเวลาพระเจ้าจะบอกกับข้าพเจ้าว่า บอกว่า พระเจ้าพระเจ้าก็รอเราอยู่นะ ในการทำงานในการทำทุกสิ่งพระองค์ก็อยู่กับเรานะ และพระเจ้าอยากจะบอกว่าอย่าท้อใจไปเลย อย่าท้อใจในสิ่งที่เราหวังไว้และยังไม่เกิด
เอเมน
อย่าขาดความเชื่ออย่าขาดความหวังใจในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นและจับต้องยังไม่ได้ แต่เหตุการณ์ทั้งปวงและสิ่งทั้งปวงเหล่านั้นพระองค์ทรงโปรดจัดเตรียมสำหรับลูกของพระองค์แล้วอย่าขาดความเชื่อ
เอเมน
อย่าให้หัวใจนั้นฝ่อไป อย่าให้หัวใจนั้นอ่อนล้าไป อันนี้พระเจ้าให้เราจงมีความเชื่อเถิด
เอเมน
จงมีความเชื่อในพระเจ้าของเจ้าเถิด
เอเมน
วันนี้พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรามีความเชื่อ ขอพระเจ้าทรงโปรดเพิ่มความเชื่อเราเป็นสองเท่าฮาเลลูยา
ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าขอประทานซึ่งความ
ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า